สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ช่อง Thai Elephant Camp นะครับผม อะไรคุณบาน โอ้ฝนจะตกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปเอาพลายอ๊อดกับน้องคุณซับกันนะครับ ซึ่งอยู่ในป่าตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม ก็จะมีของฝากเขาด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เราก็จะไปกันดีกว่านะครับ เสียเวลานะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าเอ่อ ไกลไม่ไกลนะครับนู่น อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ดอยฝั่งนู้นนะครับ อ่านั่นนั่นเป็นกระท่อมของเรานะครับผมนี่ฮะ กระท่อมของคุณบาน กับออสนะฮะ ดูครับ คุณออสอยู่ข้างบนนู้นนะครับผม บอกงี้เลยว่า นู่นไงครับ เราไปหากันหน่อยนะครับ อ่า นั่นไงคุณออสนะครับผม อยู่ตรงนี้ซูมนะครับผมจะได้เห็นกันนะครับว่าคุณออสอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ นี่ฮะ เห็นหรือยังครับ คุณออสนู่นนะครับผม เห็นงามไหมครับ อยู่ตรงนู้นนะครับผม โอเคนะครับ ของคุณทรัพย์ของเราอยู่ไหนเอ่ยนะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับผมเนี่ยต้นไม้นี่บังนะครับผม ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหาสอง หนึ่งหนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหากันเลยนะครับผม ก็บอกว่าเส้นทาง เส้นทางที่เราเดินนี่ก็นี่ฮะ ก็เต็มไปด้วยหญ้านะครับ เพราะว่า ฝนตกครับช่วงนี้ นะฮะเราก็จะไปหา ลูกลูกชายกับลูก ลูกบ่าวนะครับผมโอ้โห นี่แมงบ้งนะครับ บอกเลยถ้าโดนแล้ว คันนะครับผมผมขอเด็ดออกดีกว่า เพราะว่าผมต้องมาตรงนี้ด้วยนี่นะฮะ นี่ฮะถ้าโดนนี่คันแน่นอนนะครับผมเยอะมากนะครับ เจอบ่อยฮะความคันแถวนี้นะครับผม ไปเลยนะครับ นี่ฮะเราก็จะไปหา ลูกชายกับลูกบ่าวกันนะครับ มาอยู่ป่าตั้งแต่เช้านะครับผม วันนี้ก็ต้องมีของฝาก เยอะหน่อยนะครับผม จะได้แบ่งกันกิน ก็เป็นของอร่อยมากนะครับ ก็จะมี ทั้ง ลิ้นจี่นะครับ แล้วก็มะม่วงนะครับผม ข้าวโพดนะครับ นู่นไงนะครับ นั่นไงครับ ลูกสาวอยู่ข้างล่างนู้นนะครับผม เป็นไงบ้างดูนะฮะ นี่ลูกสาวอยู่นู่นครับผม ลูกชาย คุณออสข้างบน เอาเป็นว่าเราไปหาลูกสาวก่อนนะ เราไปให้กินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้กินปุ๊บเราก็จะให้พลายออสกินต่อนะครับผม ไปหาทีละเชือกเลยนะครับแล้วกลับบ้านด้วยกันนะฮะ ออสเอ้ยแป๊บหนึ่ง นี่ฮะคุณแป้มเรานะครับผม แป้นเอ้ย แป้นเอ้ย คูณซับ นี่ <laughs> ชื่อเรียกชื่ออะไรก็ได้นะครับ ว้าว วันนี้เราก็จะมาป้อนอาหารกันหน่อยนะครับผม โอเคนะครับที่ได้เวลาที่เราจะป้อนให้กับลูกสาวก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปหาพลายออสนะครับก็ต้องแบ่งกันนะฮะอันนี้จะเป็นมะม่วงนะครับผม โคนอาบาโคน นี่นะฮะอ้าก่อนอ้า ว้าวโคนสูงหน่อย อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับผมนี่นะครับ อ่า เอาลิ้นจี่ไปหน่อยนะครับลิ้นจี่ นี่นะครับลิ้นจี่อร่อยมาก คนไปบาท โอ้ ก็ต้องบอกว่า แบ่งกันนะครับเดี๋ยวจะให้พลายออสด้วยคน คน มะม่วงครับผมมะม่วงก่อน วันนี้มา มาป้อนในป่าเลยนะก่อนไปรับเขานะครับ อันนี้จะเป็นการให้ช้างได้ ได้ดีใจนะเวลามาหาในป่านะครับจะได้ดีใจมากเพราะว่าเรามีของฝากให้เขาตลอดอย่างนี้นะครับช้างก็จะเคยชินแล้วก็รู้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอเคนะครับก็เหลือ ของพลายออสนะครับผม นี่ไงแป้น คุณซับคุณซับ โอ้โหไปอยู่ในป่าตั้งแต่เช้าดูร่องรอยการกินนะครับ นี่ฮะเราก็ให้กินหญ้าเนเปียนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปหาพลายออสกันอีกครั้งนึงอีกเชือกหนึ่งนู่น อยู่ข้างบนนู่นเดี๋ยวออสจะน้อยใจ ว่าเรามาหาน้อง คุณซับก่อน นี่ฮะไม่ได้เพราะว่าพลายออสจะกินเยอะไงครับเราก็ต้องเอ่อให้คุณซับก่อนเพราะว่าคุณซับไม่ค่อยดื้อ คุณออสเห็นนี่ต้องกินหมดเลยนะครับ นี่ ไปหาเขาดีกว่านะครับ โอ้โห ว่าไงครับคุณออส คุณออสว่าไง เดี๋ยวนี้มีทั้งลูกชายลูกสาวนะครับก็ ขยันหน่อยนะครับ ขยันสองเท่าเลยนะครับ ขยันขึ้นเขานะครับผม ดูท้องนะครับท้องใหญ่มากนะครับผม ก็บริเวณที่ผูกนะ วันนั้นเราผูกตรงนี้นะครับ วันนั้นผูกตรงนี้ นี่ป่าสวยงามมาก ออดครับก่อน ครับก่อน ครับก่อน ว้าว โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปป้อนไพออสกันนะครับผม โอ้ย โอเคนะครับนี่ฮะเราก็มาอยู่กับพายออสนะครับผมวันนี้เราก็จะเอาของฝากไปให้เขาเนี่ยมะม่วงนะครับผมโอ้ดู นี่ฮะ โอ้ย เข้ามา โอ้ มะม่วงอีกแล้วนะครับผมมะม่วงครับผมโอ้ย อ่า นี่ข้าวโพดนะครับ ว้าว อ้าว โดนนะปาก เหงื่อเข้าตานะครับเหงื่อเข้าตามาก สวัสดี อันนี้ชมพู่นะครับใหญ่มากลูกหนึ่ง อ่านี่ฮะข้าวโพดอีกแล้วนะครับผม ว้าว โทษนะครับ นี่ฮะลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่เราบอกว่าอร่อยมากนี่ ลิ้นจี่ครับลิ้นจี่อร่อยนะครับ ดูพายออสตามมาเลย เนี่ยอร่อยนะ เนี่ย บอกเลยว่าลิ้นจี่นะครับ อันนี้ลิ้นจี่ปลอดสารเคมีนะครับลิ้นจี่ที่เราที่ปางเรานะครับเราไปเด็ดมานะครับมาให้ช้างนะครับ อืม อย่า อาปากแล้วอาปากแล้ว โอ้ ใช่เลย มานี่ตอนไหนเร็ว โอ้หมดแล้วนะครับหมดแล้ว หมดแล้วนะครับผม ก็เราก็มาหา ลูกชายนะครับลูกชายตัวใหญ่กับลูกสาวเชือกหนึ่งอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเราก็จะพาสองหนุ่ม ลูกชายกับลูกสาวเนี่ยกลับนะครับเราก็ต้องแกะโซ่ไพออสก่อนแล้วก็ น้องคุณซับเราที่หลังนะครับนี่จะเป็นอาหารด้วยนะครับมีอาหารเป็นเม็ดด้วยนะครับนี่ นี่ฮะอาหารเล็กน้อยนะครับ ลง ลงอย่าเลย โอเคนะครับเราจะกลับกันนะฮะ โอเคนะครับเราจะเดินทางกันกลับนะครับผม นี่ฮะพายออสของเราก็บอกเลยว่า อยู่ดีกินดีมากเลยครับทุกวันนี้ เอาแล้วครับเราก็ได้เวลาที่จะเดินทางกันกลับแล้วนะครับผม เนี่ยพายออสเราเราแกะโซ่แล้วนะเหลือน้องแป้มของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะ ไปปล่อยน้องแป้มเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้กลับพร้อมกันเลยนะครับผม สองเชือกนะครับ เอาเลยเนี่ย ไปลงไปหาน้องไปข้างล่างนู่นไป นู่น ลูกสาวรออยู่ ไปลูกชายไปก่อน อ่าลูกชายไปไหนเนี่ยไม่รอไม่รอน้องเหรอ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปเกะเอ่อ ลูกสาวด้วยนะครับจะได้กลับบ้านพร้อมกันนะครับผม เนี่ยฮะได้เวลาที่เราจะเดินทางกันกลับแล้วนะครับผมเราก็จะกลับกันแล้วนะ เนี่ยเราก็จะขึ้นคอพายออสดีกว่าครับออสนะเร็ว มานี่ก่อน ขึ้นดิ มา ลง นี่ฮะเราก็จะขึ้น พายออสนะฮะ โอ้โห ถอย เดี๋ยวเราจะเรียกน้องแป้มมาด้วย นี่ฮะ แป้มไป แป้มมาเฮ้ยมาแป้ม มาคุณครับมานี่ มาคุณ เฮ้ยมาเร็ว มาคุณ คุณครับมา เดินเร็วมากดู อ่ะ นี่ฮะ น้องขุนทรัพย์ของเราดูดิ ไป ไปขุนไป ไป นี่ฮะเราก็เอ่อขี่พลออสนะฮะแล้วก็ปล่อยน้องขุนเดินไปนะครับน้องขุนทรัพย์ของเรานะครับผมไม่ใช่ขุนศึกนะฮะขุนศึกยังอยู่ที่หลักเลยนะครับผม ขุนศึกไม่ได้เข้าป่าด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นป่าที่เราอยู่นะครับ ใกล้เกินนะครับดูฮะ นี่ เอาลูกชายกับลูกสาวกลับเลยนะครับผม ดูคอพายออสดีครับ คูณไอ้คูณไอ้ คูณค่อยๆเดิน นี่ดูพายออส คูณ หาว เออค่อยๆเดิน อย่ารีบออสช้าออสเดินช้าเพราะตัวใหญ่ ดูน้องเดินดิออส คุณ คุณซับเฮา เฮา เออ <laughs> ต้องเรียกเลยไม่เรียกนี่เดี๋ยววิ่งไปหาคุณบาน เดี๋ยวคุณบานหลบไม่ทันนะ <laughs> ต้องบอกว่าคุณซับเรานี่ยัง ยังไม่ค่อยเข้ากับคุณบานนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม นี่ฮะ ดูคุณออส ไปคุณ นั่นไงกระท่อมของเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คุณ คุณซับ ไป ไปมารับรับรางวัลหน่อย อ้าปาก อาหารเม็ดรางวัล ดูอ้าปากเก่ง ดูคุณซับของเราดูคุณออสนะฮะ <laughs> ไปอยู่ในป่าแล้ว หญ้าเยอะกินไม่ค่อยเยอะเลย นะฮะนี่ปล่อยให้เขา ได้เล่นกันแถวนี้ก่อนอ่ะคุณเนาะคุณซับมา มานี่มาเร็วออสมา ออส อย่าดื้อออส ออสนี่พาน้องไม่มาหาเราดูดิ ออสมามาเร็วมา ออสมานี่มาจับให้ มา มาออสมาคุณ เข้ามาเร็ว ไป ดูเรื่องกินนี่มาก่อนเลย เออ เอาไปออสเอ้ยมา ออสมา ดูฮะนี่เป็นอาหารนะครับ ออสอาปากบน คุณออสได้ก่อนเนาะ โอ้โห ดูฮะ นี่นะครับดูลูกชายลูกชายกับลูก ลูกบ่าวผมดีครับ หิว ผมมีอาหารด้วยนะครับนี่ อาหารเม็ดอ่ะ ให้คุณออสได้ไป โอเคนะครับเราจะเดินทางกันกลับแล้วนะครับตอนนี้นะครับ มาเร็วมาออสมาออสมา ออสมานี่มาเร็ว ออสมา นี่นะคุณออสเราเดินมาแล้วนะครับ มาออสมาเร็วถ้าคุณออสเราเดินมาแล้วน้องขุนก็จะเดินน้องคุณ คุณซับก็จะเดินมานะครับออสมาเร็ว นี่ฮะ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ก็เป็นลูกชายกับลูกบ่าวผมเองนะครับนี่ฮะสอง สอง สองสหายนะครับหญิงสาวนะครับบ่าวสาวนะครับแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม นี่ฮะ ออดไป ดู ไปวุ้น สองหนุ่มดู ไปแล้วนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเคนะครับมาถึงที่หลักของพลายออสนะเราก็เอา หนุ่มสาวนะครับลูกชายลูกบ่าวผมเองนะครับมาดื่มน้ำนะครับดู อ่า นี่ฮะ น้องคุณซับเรานี่ดื่มแบบสายยางนะครับคุณออสนี่ดื่มในแท้งนะครับผมดื่มน้ำนะครับผม นี่นะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำอีกทีหนึ่งนะครับอาบน้ำนี่ต้องไปทีละตัวนะทีละเชือกนะครับ ไปพร้อมกันไม่ได้นะครับผม อ่า ดูแลไม่ทันนะครับถ้าไปพร้อมกันเนี้ยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นอ่า เอ่อต่อไปก็จะเป็น ลูกผมนะฮะลูกชายกับลูกสาวด้วยนะครับที่จะต้องดูแลเขานะครับในทุกด้านเลยครับเรื่องอาหารการกินสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะพยายามให้เขาอยู่ในธรรมชาติ ดูแลแบบธรรมชาตินะครับไปอยู่ในป่า ถามว่าช้างชอบไหมนะครับไปอยู่ในป่าบอกเลยว่าช้างชอบเลยกุดเลยนะฮะ อ่าก็ตั้งแต่เล็กนะอยู่ที่ปางนะ ต้องบอกว่าช้างนี่อยู่ตั้งแต่เล็กที่ปางนะครับก็ป่านี่แบบนานๆทีนะครับไป คงจะชอบดู แย่งสายยางกันแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชอบคลิปนี้นะครับผมนี่นะครับสวัสดีนะครับผม